มาแล้วครับ DECA195 อีซูซุนี้สวยทุก gen เลยเนาะ gen ไหนก็สวย ร็อกกี้ยังสวยอ่ะ ยะพอลั่นนี่แหละ
ดูระแนงด้วยระแนง
ระแนงไม้
ระแนงรุ่นพิเศษ ไม้
ลิกหลับนี่ลิก
บอกเธอเลยลิจะได้
<laughs> พ่อ โอเค เฮ้ยเฮ้ย บุญจันทร์สะดุ้ง
ยายจับมือพวกไม้
ยายเจ้าของที่ยืนหัวเราะน่ะนู่นอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ซิ่งซิ่งซิ่ง โอเคครับสวัสดีครับ